คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ พบกับเซียนนอกอตะข่ายอีกเช่นเคยครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลสเปนซุปเปอร์คัพรอบรองชนะเลิศกันครับ ระหว่างเรอัลเบติสกับบาร์เซโลนาจะเตะในเวลาประเทศไทยคือตีสองของค่ำคืนวันนี้นะครับ ที่สนาม King Fahd International Stadium เป็นสนามกลางที่ประเทศซาอุดิอาระเบียครับ เรามาดูฝั่งทางเรอัลเบติสครับ เรอัลเบติสเป็นแชมป์เก่าโกปาเดเลครับ ฤดูกาลที่ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นัดนี้โค้ชชาวชิลีครับ มานูเอล เปเยกรินี มีผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมด้วยนะครับ มีทางด้านวิกตอร์ กามาราซา ฮวนครูซ ยูซุฟ ซาบารี และโปล อากัวกูครับ ส่วนอเล็ก โมริโนมีโอกาสที่จะย้ายทีมในตลาดซื้อขายนักเตะฤดูหนาว สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ อาจจะไม่มีส่วนร่วมกับทีมในนัดนี้นะครับ มาต่อกันที่บาร์เซโลนาครับ บาร์เซโลนาเป็นรองแชมป์ลาลีกาสเปนฤดูกาลที่ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง แมตช์นี้นะครับ โค้ชชาวสเปนิช ซาบี้ เอร์นันเดส ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บครับ เหมือนกับว่า full team ครับ นัดนี้สามารถกลับมาใช้งานโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ และจอร์ดี้ อัลบาครับ ที่ติดโทษในลาลิก้ากลับมาลงเล่นในนัดนี้ได้ด้วยนะครับ คือ full team เลยนะครับ นัดนี้สำหรับบาร์เซโลนาอัดเต็มแน่นอนและเป็นสนามกลางด้วยนะครับ มาดูทัศนะและฟันธงกันนะครับ ซูเปอร์โกปาเดเอสปัญญารอบตัดเชือกที่สนามกลางในริยาดเมืองหลวงของประเทศซาอุนะครับ ระหว่างเรอัลเบติสฟอร์มระยะหลังในทุกรายการกลับมาเล่นได้ดีขึ้น จากการเก็บผลเสมอและกลับมาได้ชัยชนะสองเกมหลังนะครับ บาร์เซโลนาฟอร์มช่วงหลังในทุกรายการยังดีเยี่ยม จากการสะดุดแค่เสมอสองนัดติด ก่อนกลับมาเก็บชัยในเกมล่าสุดนะครับ ทำให้กวาดชัยห้าเกมจากเจ็ดนัดหลังนะครับ พ่วงผลงานคือไม่แพ้ตลอดเจ็ดนัดที่ผ่านมาทำให้แมตช์นี้บาร์ซ่าก็ยังหวังผลได้นะครับ นิดนึงนะ ฟันธงทีเด็ดครับ ให้ทางบาร์เซโลนาเป็นผู้ชนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้กดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซียนนอกอตะข่ายด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ